ขับรถเป็นครับ ขับรถเหรอครับ ง่ายครับ คุณพ่อสอนครับ
ขับรถไม่เป็นค่ะ คิดว่ายากค่ะ จะไปฝึกที่เขามีสอน
ขับเป็นครับ แรกๆอะยาก แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับ แต่ถ้าขับไปก็น่าจะขับยากอยู่ ฝึกเองครับเพื่อนสอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นค่ะ คิดว่าขับรถขับยากค่ะ ฝึกที่โรงเรียนสอนขับรถค่ะ
และตอนนี้นะครับก็อยู่กับน้องที่ตอนแรกเนี่ยส่งมาบอกเราว่า
ใช่แล้ว
อยากจะเรียนขับรถจังเลย
ต้องการความช่วยเหลือ
ถูกต้องวันนี้นะเราก็สนองให้เลย
ใช่แล้ว
พามาที่โรงเรียนสอนขับรถแห่งนี้
แนะนำตัวหน่อยเลย
ครับสวัสดีครับ ชื่อนายพงษ์เสรร่องพันธ์ครับ ชื่อเล่นชื่อกันครับกำลังศึกษาอยู่ราชภัฏสวนสุนันทาครับ คณะวิทยาการจัดการครับ
วิทยาการจัดการมันมีแยกย่อยอีกไหมว่าเป็นสาขาอะไรที่เราเรียน
ครับ สาขาภาพเคลื่อนไหวและสื่อผสมครับ
ตอนนี้ได้ข่าวเป็นเฟรชชี่เลยนะคะพี่กราฟนี่เลยแต่งตัวเต็มขนาดนี้ถ้าไม่เฟรชชี่นี่ไม่แต่งตัวเรียบร้อยขนาดนี้นะเชื่อพลอย
จริงๆขับรถเนี่ยจะว่ายากก็ยากนะจะว่าง่ายก็ก็ง่ายมันอยู่ที่แบบความกล้า
ใช่
ในการตัดสินใจแบบยิ่งตอนออกถนนอย่างเงี้ยครั้งแรกที่นั่งหลังพวงมาลัยเนี่ยมันตื่นเต้นมากนะ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
น้องมีมีเพื่อนๆถามกันมาเต็มเลยว่าเราเนี่ยพลาดข่าวสารของ You Channel จะทำยังไงดีครับพลอย
นี่เลยค่ะไปกด subscribe You Channel ที่ YouTube
กดเลยครับ